ให้นะครับผม แล้วก็มีตัวใหม่ ล็อบบี้ใหม่ มีกล่องใหม่ กล่องเพิ่ม unit แปดตัว มีตัว repair ซ่อมฐาน แล้วก็มีตัวไฟฟ้าขายเป็นแบบ limited นะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว unit type ก็เพิ่ม unit ที่โจมตีเป็น เอ โอ อี Spawner เป็นแท็บ Support แล้วก็ฟาร์ม ฟาร์ม Electric เหรอ Damage per second now show แก้น่าจะแก้ ยู ไอ Damage Cash is not share จะแก้แล้วก็แก้หลายๆอย่าง Macro Nerf แล้วก็ Nerf น่าจะ Nerf Macro เลยน่าจะ macro น่าจะแก้ภายในอาทิตย์หน้า ให้ไม่ใช้ macro ไม่ได้ Enrage โหมด Enrage Have your character ก็เป็นพวกจานดับของ Enrage นะ หนึ่ง สอง สาม อะไรก็ว่ากันไป Quality of Life Boost Support อือฮึอือฮึอือฮึอันนี้ทั่วไป Gameplay General Gameplay Improvement อือฮึ Notify Mobile แก้ไขพวก ยู ไอ ต่างๆ น่าจะของใน mobile ส่วนมากน่าจะใน mobile อือฮึ Balance Change Road Tab Buff Chili Chili Pepper Buff Watermelon Buff Ghost Pepper Nerf นะครับผม Laser Plant Nerf Bamboo Nerf Bug แล้วก็บั๊กอื่นๆ โอเค นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันครับ อ่านี่กล่องใหม่ สี่พันห้า เหมือนกล่องนี้เลยนะ เอ้ยเอากล่องนี้สองพันเจ็ดเอง อ๋อ นี่นี่ตัวนี้บัฟโอ้ยมีติดไฟด้วย เฮ้ยโจมตีเจ็ดสิบ เข้าท่านะติดไฟ แต่ได้ยากมาก <laughs> ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่นี่มากล่องนี้นี่ตัวใหม่ อันนี้เป็นแท็บ นี่ที่เขาบอกวีนัทน่าจะบัฟ จากหนึ่งวิตีห้าสิบเป็นห้าวิตีหนึ่งพัน อืม ช้าอยู่นะ นี่ตัวเล็กผมน่าสนใจมาก ผมลองสุ่มแล้วแหละ น่าจะโอบใช้ได้อยู่นะ ระยะการโจมตีมันกว้างแต่แถมเผาไฟด้วย เผาไฟห้าสิบ อัพเต็มนะ ห้าสิบ โจมตีสามสิบห้า cooldown หนึ่งจุดห้า ดี พี เอส ห้าสิบเจ็ด อัพเต็ม นี่ตัวซ่อมครับผม อ่า ตอนนี้น่าจะเหมาะกับการลง Impossible ของ Jungle น่าจะต้องใช้ ตัวละห้าร้อย แล้วก็นี่ อืม บัฟใหม่หรือเปล่า ไม่มั่นใจนะ ไอ้วงสีเขียวๆ คืออะไรผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แล้วก็นี่ก็เป็นที่สปอน มีคนได้แล้ว เก้าสิบสอง คน แม่เจ้า อ่ะ ที่เหลือก็นี่ก็มีตัวนี้ครับผม นี่ตัวใหม่ เป็นตัวสายฟ้าผมซื้อมาแล้วนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน เสียดายที่ซื้อเลเซอร์ตัวครั้งนี้แล้วไม่ทัน เงินมีหกหมื่น แต่มันจำกัดเท่าไหร่ สองหมื่นกว่าตัว โอ้โห เสียดายมาก นี่นะ ก็ไม่มีอะไรใหม่ครับผม ก็เป็นแบบว่า เอนเลดเหรอ เอนเลด อ๋อ นี่ที่เขาบอกแท่นโชว์ อืม อยากได้ที่หนึ่งบ้างจัง <laughs> อยากได้ตัวเนี้ย Gaseous Fun Flower อันนี้เป็นแบมบู ตั้งโชว์นะ เป็นในนี่ตัวโชว์ แล้วก็ เอ่อ ล็อบบี้ มีผึ้งบินตอมเรา แค่นั้นเอง ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ แต่นี่อีกหกวันนี่ แมปใหม่ รอดูได้เลย อือฮึ scoreboard เหมือนเดิมนะ ผมติดบ้างไหมเนี่ย สองร้อยสี่สิบหก ไม่ติด <laughs> แต่ผมจะติดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จะติด ชนะบ้างนะ จริงจังนะ จริงจัง โอเค ไม่มีอะไรใหม่ไปมากกว่านี้ครับผม ก็เดี๋ยวผม ตัวไหน nerf ตัวไหนอะไร เดี๋ยวผมแปะรูปไปให้ตามคลิปตอนอธิบายนะ โอเคผมฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ เป็นกำลังใจให้นิดหน่อย แล้วเจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้า